โอ้น้องเอ๋ยน้องพี่จากไป เมื่อไรน้องจึงจะได้คืนมา ดวงใจพี่จ้า น้องมา ทิ้งพี่ให้อยู่ลำพัง ดังเรือน้อยลอยทะเลว้าเหวสิ้นหวัง เสียงสั่ง ดังฝัน หัวใจ แววดัง ฟังใครเธอมาคร่ำครวญ มองท้องนาหวนให้ใจ หาย เมื่อไรน้องจึงจะได้คืนมา